สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดประชาโคสิตารามตำบลปลายโพงพางอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ตามคำเรียกร้องของทุกท่านที่อยากให้ผมมาที่นี่อีกเพื่อมาขอความเมตตาสัมภาษณ์พูดคุยกับพระครูวิจิตรสรคุณหรือหลวงพ่อเจี๊ยบ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเมื่อวานนะหลวงพ่อเจี๊ยบท่านได้ ไปร่วม เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นของวัด แล้วก็เปิดให้ ให้สั่งจองก่อนหน้านั้นมีกระแส มาดีมากๆแล้วคนก็อยากได้ วันนี้ผมก็เลยนะมาขอความเมตตาจากท่านพูดคุยเรื่องเหรียญท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็เบี้ยแก้ รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่ท่านถามไถ่กันเข้ามานะครับนะวันนี้ผมอยู่กับพระครูวิจิตรสรคุณ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของที่นี่ท่านเป็นเจ้าวาดวัดประชาโคสิตาราม หรือที่ลูกศิษย์ลูกหาคุ้นเคยกันนะครับหลวงพ่อเจี๊ยบ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ฮะ
ขอความสุขสวัสดีจงมาเกิดมีแก่ท่านผู้ ชมรายการ Kampeenews
ครับ
ก็เป็นอีกคำรบหนึ่งซึ่งวันนี้โยมอาจารย์
ครับ
อนุชาทรงศิริ
ครับ
ได้มาพูดคุยกัน
ครับ
เมื่อวานนี้
นะ
ไปปลุกเสกหรือว่าไปนั่งปรกอธิษฐานจิตที่วัดน่มกานนท์จังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
นะก็เจอพระคณาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูป
ครับ
ก็มีอาทิเช่นหลวงพ่อชาญวัดทองสิงห์บุรี
ครับ
แล้วก็พระอาจารย์ออสแห่งวัดสายไหม
สายไหม
หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามพระมหาสุรศักดิ์
ครับ ครับ
หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่พระอาจารย์ช้าง
ครับ ครับ
วัดกุดขเชย
จุกกระเชอ
นะฮะแล้วก็อีกหลายๆรูปจำได้มั่งจำไม่ได้บ้างนะ
นะฮะ ครับ ครับ
ก็หลายรูปญาติโยมมากมาย
ครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็จะมาหาอาตมาภาพทีนี้โอกาสเวลามันไม่อำนวย
ครับ
นะไม่อำนวยเพราะว่าจะเข้าพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิตแล้ว
ครับ
นะวันนี้อาจารย์มีอะไรเอ่ย
ครับนะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วตอนตอนนี้นะ
ครับ
ผมต้องต้องบอกนะครับว่า พระอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยหรือหลวงพ่อเจี๊ยบช่วงนี้นะดังมากในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews
ครับขอบคุณ
แล้วก็ใน YouTube
ครับ
นะในเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews มีคนติดตามอยู่เยอะมาก
ครับ
แล้วก็ใน YouTube ก็มีคนติดตามบทสัมภาษณ์ของหลวงพ่อเจี๊ยบเยอะมาก
ครับ
ใน TikTok เนี่ยบางเรื่องที่ตัดคลิปสั้นๆไปลงมีคนเข้าชมถึงล้านกว่า
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดา ณชั่วโมงนี้นะครับก็นะเขาบอกว่าอยากจะฟังเรื่องราวของ นะหลวงพ่อเจี๊ยบในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องนะเหลือเชื่อ
ครับ ครับ
เรื่องที่จิตวิญญาณอะไรพวกนี้ที่ที่หลวงพ่อเจี๊ยบไปได้สัมผัสมา
ครับ
แล้วก็ได้ได้รับรู้แต่วันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมจะมาชวนหลวงพ่อเจี๊ยบพูดคุยเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อเจี๊ยบเนี่ยจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องเบี้ยแก้ในขณะนี้ในเพจหนังสือพิมพ์
ครับ ครับ
Kampeenews ก็ว่าได้
ครับ
เพราะว่าเป็นเบี้ยแก้ที่ ฮอตมากๆร้อนแรงมากๆมีคนต้องการมากๆโดยเฉพาะทุกสาขาอาชีพตอนนี้ต้องการเบี้ยแก้ของหลวงพ่อเจี๊ยบมาก
ครับ ครับ ครับ
เหตุแห่งการต้องการเบี้ยแก้ในยุคนี้เนี่ย หลวงพ่อเจี๊ยบผมอยากจะถามว่าจะนะทำไมคนถึงชื่นชอบเบี้ยแก้แล้วเบี้ยแก้เนี่ยกรรมวิธีการทำความเป็นมาอย่างไรในเบี้ยแก้ของหลวงพ่อครับ
ในเบี้ยแก้เนี่ยทุกวันที่อาตมาสร้างเนี่ยเพราะว่า
อืม
ญาติโยมที่ชมรายการก็ฟังไปด้วยว่า
ครับ
ทุกคนตอนนี้มันมีความทุกข์โยมอาจารย์มีความทุกข์มีความเดือดร้อน
อืม ครับ ครับ
นะบางทีเนี่ยก็อยากจะได้เป็นขวัญกำลังใจ
ครับ
อยากจะให้หลวงพ่อบรรจุเบี้ยให้ไปใช้
ครับ
นะบางคนมันมีสารพัดอะนะไอ้ที่ดีๆดีๆก็ก็เอาไปใช้กันบางทีมีทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วย
อืม ครับ
เนี่ยบางทีก็ไปไปใช้ติดตัวป้องกันตัวบางคนเชื่อว่าดวงอับอภัพโชคหรือว่าฉลกโชคไม่ช่วยซวยทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยเอาเบี้ยแก้เนี่ยบางคนเนี่ยเมื่อช่วงก่อนปีที่แล้วเนี่ยอาตมาภาพก็อธิษฐานไปประมาณ น่าอยู่ประมาณสักสามสามหมื่นสามหมื่นกว่าตัว
อืม
จะน้อยหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
สามหมื่นกว่าตัวเนี่ยอธิษฐานไปคนมันมีความทุกข์ความเจ็บความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจหรือไม่สบายใจมีปัญหาในชีวิต
ครับ
อยากจะได้ของเนี่ยเอาไว้เป็นขวัญกำลังใจอย่างน้อยๆพระท่านทำครูบาอาจารย์พ่อแม่ทำ
ครับ ครับ
ก็ก็เป็นขวัญกำลังใจอุ่นใจมันมีอะไรที่เหมือนกับว่ามาเสริมมาเติมมาแต่ง
ครับ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ซ่อมแซมให้แก่ญาติโยม
ครับ
แต่การกระทำเบี้ยเนี่ยเบี้ยเนี่ย มันต้องมีส่วนผสมหลายอย่าง
ครับ
บางคนรู้รู้ให้จริงบางคนรู้ไม่จริงไม่ได้ศึกษาร่ำเรียนตำรับตำราพระเวทพระมนต์มา
ครับ
ชนวนมวลสารต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรสักแต่ว่าทำเบี้ยอย่าสักแต่ว่าทำทรงเดชไป
ครับ
คือการทำเบี้ยจะต้องรู้นะว่ากี่ขึ้นกี่ค่ำนะบรรจุเบี้ยได้นะฮะแล้วก็ส่วนผสมมีอะไรบ้างอย่างอาตมาภาพเนี่ยอย่างที่บรรจุเบี้ยเนี่ยเบี้ยแก้เนี่ย
ครับ
นะเดี๋ยวอาจารย์ก็ขึ้นภาพให้ดูได้เบี้ยแก้นี่จะต้องมีส่วนผสมเนี่ยต้องต้องมีผงพุทธคุณ
ครับ
และผงพุทธคุณเนี่ยจะต้องมีหลายๆอย่างหลายๆองค์ที่ประกอบกันเนี่ยจะมีผงปัทมัง
อืม ครับ ครับ
ผงอิทิเจผงโสรสนาผงมหาราชผงมหากันผงมหาระงับ
ครับ อืม
เนี่ยอยู่ในเนี้ย
ครับ
นะแล้วก็จะต้อง นะเสกต้องปลุกเสกแล้วลบนะก็หลากหลายมากมายมันพิธีการทำเนี่ยมันมันหลายระบบหลายขั้นตอนหลายเวอร์ชันว่างั้นนะ
ครับ
จะต้องมีใบมะนาว
อืม
นะต้องมีน้ำมะนาวมีมะนาวนะผสมยาจินดามณีเนี่ยอย่างยาจินดามณีเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างในในในบรรจุในตัวเบี้ยเนี่ย
ครับ อืม
บรรจุในตัวเบี้ยเนี่ยต้องมียาจินดามณี
ครับ
ยาจินดามณีนี่ก็คือแก้อาถรรพ์มนต์ดำ
อืม
แก้อาถรรพ์มนต์ดำเนี่ยคือต้องมีเขี้ยวเขี้ยวหมูตันฟันเสือโคร่ง
ครับ อืม
จะต้องมีขี้ชะมดมีใบหนาดมีใบ
ครับ
มีไม้สามกันคือกันเกากัญชากัลปังหา
ครับ
แล้วก็จะต้องมีขี้ชะมด
อืม
แล้วก็จะต้องมีน้ำผึ้ง
ครับ
นะที่มาผสมแล้วก็ต้องมียา
ครับ
ยาร้อยแปดคือเหมือนกับยายาลมเนี่ยร้อยแปดผสมด้วย
ครับ
ต้องมีการพูหรือว่าจะต้องมีการบูรพิมเสนแก้
อืม อืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะปั๊มเป็นองค์พระจะปั้นเป็นองค์พระโยมอาจารย์เวลาเดินทางไปไหนเนี่ยเข้าป่าเนี่ยนะถ้าเกิดไม่สบายเป็นไข้ป่าหรือจะเป็นอะไรก็ตามทีเขาจะหักพระนี่กินเลยนะ
ครับอืม อ๋อ ครับ
เพราะพระเนี่ยเขาเรียกผงยาจินดามณี
ครับ
เขาเรียกว่ากันตายชะลอความตายก่อนในป่าเดินทางไป
ครับ ครับ
เนี่ยอาตมาภาพให้โยมดูเนี่ยยาจินดามณีเนี่ย
อ๋อ
ต้องมีเขี้ยวกำจัดเหมือนงาช้างต้องมีผสมเขี้ยวกำจัดงากันจายพายกระเด็น
ครับ อืม ครับ
นะช้างที่มันทิ้งงาเนี่ย
ครับ
บางทีมันมันมันวิ่งไปชนไปชนต้นไม้แล้วงาเนี่ยหักคาไม้เนี่ยเขาเรียกหักงากระเด็น
ครับ ครับ
เขี้ยวกำจัดกำจัดศัตรูหมู่มารกำจัดพูดผีปีศาจกำจัดคลื่นพลังงานวิญญาณชั่วร้าย
ครับ
นะหรือว่ามาทำทำลายล้าง
อืม
เราเนี่ยทำให้เราต้องเป็นต่างๆนาเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ
นะบางทีก็มีคู่อริมีคู่ศัตรูอาจารย์เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี่มันเล่นกันอย่างนี้นะ
ครับ อืม
บางทีมันรวยรวยไวไปปกติ
ครับ
มีเงิน
อืม
มีงานมีรถมีบ้านมีอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
มันรวยผิดปกติคนมันเกิดอิจฉา
อืม
อิจฉาว่ามันทำยังไงถึงรวย
ครับ
แต่เปล่าเลยเขาก็วิ่งเข้าหาครูบาอาจารย์
อืม
เพื่อจะเอาเอาเอาเบี้ยแก้เนี่ยเอาไปพกติดตัวไว้
ครับ
นะ
อืม
บางคนเนี่ยอาจารย์อย่างผมไม่ชอบอาจารย์เนี่ย
ครับ
แป๊บเดียวแหละผมไม่ยากหรอกให้อาจารย์จ้อเจ๊งเลย
อ้อ
บางทีเนี่ยโยนเนี่ยกระดูกผีเนี่ยมันมีมาแล้ว เอากระดูกผีเนี่ยกำแพงบ้านเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องไม่มีความหมายนะ
อ๋อ ครับ
กลางค่ำกลางคืนมันโยนของใส่บ้านแล้วผงกระดูกธาตุเท่าเนี่ยคนว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ดีมันอัปมงคล
อืม
นะฮะผีผีตายวันเสาร์เผาวันอังคารแรง
ครับ
นะผีตายวันเสาร์เผาวันอังคารเนี่ย
อืม
นะถ้าได้ได้กระดูกมาปั๊บเนี่ยไปโยนใส่รั้วบ้านหรือที่ทางใครนะพูดกันอย่างง่ายๆโอ้โหจอเจ๊งเลยอาจารย์
ครับ อืม
ถ้าภาษาชาวบ้านขอโทษนะฮะ
อืม
ชิบหายเลย
ครับ
นะ
อืม
บางคำธุรกิจเขาในหน้าที่การงานเขาเนี่ยมีอันเป็นไปต่างๆนานา
ครับ
บางทีศาสตร์ฮวงจุ้ยทิศทางบ้านไม่ดี
อืม
หันหน้าไปทิศตะวันตกมาทำอะไรเขาบอกตกอับ
ครับ อืม
ยากจนรวยไม่ทันกัน
อืม
แล้วถ้าไปทิศใต้หันหน้าทิศใต้ทางเข้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศใต้เขาบอกว่ามันทำอะไรมันตกต่ำอยู่ใต้คนตลอด
ครับ อืม
นะแม้กระทั่งลูกน้องนี่ยังกลายขึ้นมาเป็นลูกพี่เลยเพราะลูกพี่ทำอะไรมันไม่ถูกทาง
อ้อครับ อ๋อ
ก็จึงเอาเบี้ยเนี่ยเอาไปแฝงเอาไปห้อย
ครับ
นะและอีกอย่างหนึ่ง ทิศทางฮวงจุ้ยเนี่ยบางทีเนี่ย ไม่ดี
ครับ
ถามว่าไม่ดียังไงบางคนตั้งศาลตีจู้
อืม
ไม่ตรงลักษณะทางบ้านนะบางคนก็เชื่อในในโชคลางต่างๆนะที่ทำงานเนี่ยหันหน้าไปทางไหนจะ
ครับ ฮะ ครับ
work
อืม
นะทางไหนที่จะดีจะรวยหรือว่าประกอบกิจเรานั่งตำแหน่งเถ้าแก่คำว่าเถ้าแก่เนี้ยเนี่ย
ครับ
นะถ้าเรานั่งผิดทิศผิดทางเนี่ย มันก็ฮวงจุ้ยก็เสีย
อืมครับ
นะฮะทางเข้าบ้านประตูบ้านหรือว่าเราจะประกอบธุรกิจการงานเราเป็นเจ้านายเขาเนี่ย
ครับ
จะนั่งทางไหนดีทิศไหนดี
อืม
มันก็ต้องมีศาสตร์ของเขานะอาจารย์
ครับ
แล้วถ้าถ้าเกิดว่านั่งถูกทิศถูกทางปั๊บโอ้โหปังเลย
อืม
งานการอะไรก็บอกอาจารย์แล้วไอ้ร้านเนี่ยมองดูนะ
ครับ ฮะ
มองดูไม่ไม่ไม่น่าจะหรูหรานะแต่ทำอร่อยแต่ทำไมคนเข้าเยอะ
ครับ อืม ครับ
แต่ไอ้ร้านที่ทำเยอะๆเนี่ยเรียกว่าตัดร้านถ้าหรูหราอลังการเลยเรียกว่าเริ่มเลอ perfect เนี่ยแต่ไม่มีลูกค้า
อืม ครับ
นะบางคนไปต่างๆนานา
อืม
อาตมาภาพก็จึงเอาพวกเนี้ยเอามาแก้
ครับ ครับ
เบี้ยแก้เบี้ยกัน กันไว้อะไรกันคนกระทำกับเรา
อืม ครับ
อย่างที่ผมบอกเนี่ยอย่างเขาไม่ชอบใจอาจารย์เนี่ยเขาเขียนชื่ออาจารย์เขากึงยันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วว่าคาถาลงไปประทับลงไปอาจารย์อับแล้วอภัพโชคแล้ว ดวงตกแล้วเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่สนับสนุนไม่เห็นดีพูดอะไรก็ผิดหูผิดตาไปหมด
อืม อืม ครับ
มองอะไรก็ประสบพบปะก็ไม่ไม่ไม่ชอบอกชอบใจ
อืม
เนี่ยบางทีมันมีอะไรมันตกหล่นอยู่หรือมีอะไรปกปิดบังพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกบ้านเรือนแตกแยกมองหน้ากันไม่ติดเห็นลูกเห็นเมียก็หงุดหงิดเจอลูกน้องกระดา
ครับ อืม ครับ
มันเป็นยังไง
อืม
เนี่ยบางคนเนี่ยมาหาผมเนี่ยอาตมาภาพก็เอาเบี้ยไป
อืม
ปรารถนาอะไรอธิษฐานเอา
ครับ
อาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบไม่สรรเสริญ
อืม
ว่าดีอย่างนั้นขังอย่างนี้ยิงไม่เข้าฟันไม่ออกไม่เคยพูดไม่เคยสรรเสริญ
ครับ ครับ
ให้โยมไปตั้งสัตยาธิฐานเอาเอง
อืม
บางคนเนี่ยเขารับนับถืออาจารย์เจี๊ยบศรัทธาอาจารย์เจี๊ยบก็เดินทางมาต่างจังหวัดมาให้อาบน้ำมนต์พรมน้ำมนต์
อืม
นาว่ามาให้อาจารย์เสริมให้หน่อย
ครับ
นาว่างั้นนา
ครับ
ก็บอกว่า ดูแล้วว่าโยมหันหน้าไปทางไหนโยมทำธุรกิจ ขายยาง
อืม
ขายยางรถยนต์
ครับ
เขาบอกว่าผมหันหน้ามาทางนี้พ่อทางทางราชบุรีเนี่ย
ครับ
อ้าวทิศนี้มันทิศตะวันตก
อืม
นายแล้วโยมแล้วโยมแล้วร้านโยมไปทางไหนเขาบอกปากทางร้านเนี่ยมันอยู่ทางทิศใต้
ครับ
โอ้โหโยมมันเข้าทางเลย
อืม
มันมีแต่ตกอับยากจน
โอ
ทำอะไรก็ดีๆไม่ตลอดรอดฟังจะดีๆเขาหน่อยก็มีอันเป็นไปมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาให้รบกวน
้ อ่า อืม
นะมีแต่ปัญหากับลูกน้องลูกน้องไม่ซื่อสัตย์มั่งคิดคดทรยศกับเฒ่าแก่นายจ้างมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะก็เอาเนี่ยไปแก้ทิศแล้วเขาก็บอกว่าเออหลวงพ่อมันดีขึ้นจริงนะ เนี่ยผมรู้เงี้ยเนี่ยผมเอาไปเลี่ยมทองเลยเขาว่านะเขาเอาผงลบเนี่ยไปเลี่ยมทองเลยอาตมาภาพก็บรรจุให้เขาไป
อืม อืม ครับ ครับ
โอ้ดีจริงหลวงพ่อผมได้รับงานชิ้นใหญ่ๆนั่นเลยมันไม่น่าเชื่อ
อืม
มันเข้ามาทีสองเจ้าสามเจ้ารายหลักหลักหลักล้านนะ
ครับ
โอ้มันดีหลวงพ่อผมต้องเอาเบี้ยหลวงพ่อไปให้ลูกให้เมียผมแฝนแล้วก็บอกก็แล้วแต่
อืม ครับ
ถ้าเชื่อก็เอาไปถ้าไม่เชื่อไม่ต้องมาวัดประชาอยู่บ้านแล้วนอนสั่งราดหน้ากินชามหนึ่งแล้วก็หลับเลย
อืม ครับ
เออ
พูดถึงผงจินดามณีนะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของของ
เบี้ย
ของเบี้ยนะต้องมีฮะ
ครับต้องบรรจุ
ต้องบรรจุนี่
ถ้าตัวไหนไม่มียาจินดามณีเบี้ยตัวนั้นไม่สำเร็จเป็นเบี้ยแก้
อืมผงยาจินดามณีเนี่ยจริงๆท่านดังในสมัยหลวงปู่บุญ
ปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อเพิ่ม
วัดกลางบางแก้วหลวงพ่อเพิ่ม
อ่า แล้วก็หลวงปู่รอดวัดในโรง
อืมจริงแล้วกลิ่นก็หอมด้วยนะ
หอมครับ
คือตรงนี้เนี่ยนะเป็นตัวยาใช่ไหมฮะ
ตัวยา
เป็นตัวยานะฮะ
ร้านนี้ที่ทำยาเนี่ย ต้องแต่เหล่ากงเหล่าม่าเขา
อ๋อ
เหล่ากงเหล่าม่าเขาเนี่ยเขาทำยาอยู่เลยวัดกลางอ่างแก้วไปหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ถ้าส่วนหนึ่งส่วนใดผสมเนี่ยเรียกว่าใบหนาด
อืม
ขี้ชะมดเนี่ยนะแล้วไม้สามกันไม้กันเกากัญชากระปังหาน้ำผึ้ง
ครับ ครับ
หรือว่าผงอีทีเจเนี่ยเขาเก็บชนวนมวลสารเนี่ยไว้ต้องสมัยหลวงปู่
อืม อืม
พ่อแม่บรรพชนบรรพบุรุษเขาเนี่ยเขาปั้นไว้เลยเขาขยายเนื้อไว้
ครับ อืม
นะแม้แต่วันนี้หลวงปู่ไม่อยู่แล้วก็มีหลวงปู่เพิ่มมาแทน
อืม
หลวงปู่เพิ่มก็ลูกศิษย์หลวงปู่เจือไอ้หลวงปู่บุญ
ครับ
นะหลวงปู่เจือก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เพิ่มมาถ่ายทอดสรรพวิชา
ครับ ครับ
นะแล้วยาตัวนี้ยืนยงทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าส่วนหนึ่งส่วนใดถ้าเกิดว่าไม่ครบในตัวยานั้นเขาจะไม่ทำแล้วให้ยังไงให้ราคาเขาก็ไม่ทำเขากลัวหลวงปู่เนี่ยจะสาปแช่ง
อื ม อืม อืม
เพราะว่าใครจะทำยาจินดามณีเนี่ยยาร้อยแปดเนี่ยแก้ร้อยแปดแก้ทุกอย่างโยมคิดดีผู้ดีปฏิบัติดีใจโยมดีโยมเชื่อในศรัทธาในองค์หลวงปู่บุญ
ครับ อืม
นะยาจินดามณีเนี่ยมันจะแก้อาถรรพ์มนต์ดำต่างๆแม้แต่กระทั่งไม่สบายจะตายปางจะตายไปกลางป่าเข้าโรคเข้าป่าไม่สบายหมดหนทางแล้วทำไงหักพระกินเลย
อืม อืม
พระของหลวงปู่บุญเนี่ย
อืม
สามารถกินได้เลยชะลอความตาย
อันนี้เขาเป็นเขามีน้ำผึ้งผสมด้วยไหม
น้ำผึ้งผสมยาเนี่ยจะจะชื้น
อืม
นะจะไม่ค่อยแห้ง
ครับ
นะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยมันมันบอกพูดแล้วมันยากที่จะอธิบาย
อืม อืม
มันสาธยายได้มันหมดอะนะมันมีทั้งขี้ชะมดมีทั้งเขี้ยวหมูตันฟันเสือโคร่ง
อืม อืม อืม
ของแก้อาถรรพ์มนต์ดำต่างๆเขี้ยวงากันเขี้ยวกันงาหมดอยู่บทอยู่ในนี้หมด
อืม